เหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์เนี่ยเป็นเหรียญที่แทบไม่มีใครเช่าหาสะสมกันเลยในช่วงแรกๆจะเช่าหากันก็แค่จำนวนเยอะ หรือไม่ก็จะเป็นเหรียญไม่ผ่านใช้ นะแต่ณปัจจุบันมีการพบเจอบล็อกใหม่เรื่อยๆเพราะอะไรเพราะเหรียญอ่ะมันเริ่มออกมาเรื่อยๆแล้ว คนเริ่มนำออกมามามาขายมาอะไรมาปล่อยมาอะไรเนี่ยเขาก็เริ่มมีการคัดแยกบล็อกเริ่มมีการเห็นบล็อกแปลกๆเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์เนี่ยก็จะมีทั้งยอยักษ์ยิ้ม นะ มียอยักษ์ยิ้มก็มีผู้สั้นผู้ยาว นะมีผู้สั้นผู้ยาวมีพระเศียรตรงพระเศียรเอียงอ่ะเริ่มมีออกมาแล้วมีบล็อกวงเดือนบ้างมีบล็อกเขาเรียกว่าอะไรปั๊มซ้อนที่เป็นพระพักซ้อน นี่เริ่มมีบล็อกเยอะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ที่เป็นบล็อกที่นิยมที่สุดในช่วงนี้ของหนึ่งบาทเรือหงส์แล้วมีการเช่าหากันหลักร้อยถึงหลักพันเนี่ยนะครับ ต้องยกให้บล็อกเดียวเลยเขาเรียกว่าบล็อกที่มีพุ่มหยดน้ำ ต่อมาจากปลายคอหงส์ตรงนี้ มันจะมีพุ่มหยดน้ำลงมาเป็นติ่ง ถ้าเราเห็นหงส์ถ้าเราเห็นหงส์ที่เขาทำเนี่ยตามวัดตามอะไรเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ เป็นเหมือนช่อช่อกระดิ่งอ่าช่อกระดิ่งย้อยลงมาตรงนี้ อ่าย้อยลงมาตรงนี้ช่อกระดิ่งนะครับจะเป็นหยดน้ำ ออกมาอีกหนึ่งหยดตรงนี้ ชัดๆเจนๆเลย แล้วบล็อกนี้นะครับจะมีจุดสามจุดนะที่หลายๆท่านหลายๆที่อาจจะแนะนำแค่ว่าให้มีติ่งตรงนี้ก็พอ นะครับแต่บล็อกเนี้ยจะมีจะมีอยู่จุดสามจุดที่แตกต่างจากบล็อกอื่นเลยนะครับจุดสามจุดที่ผมบอกก็คือมีติ่งตรงนี้แหละอันดับแรกถูกต้องแล้วนะครับ อ่ามีติ่งตรงนี้ถูกต้องแล้วแต่เขาจะมีจุดไข่ปลาคมๆอยู่ระหว่างเลขห้ากับเลขสอง อ่าจุดไข่ปลาคมๆไม่ต้องส่องนี่มองเห็นเลย นะครับจุดไข่ปลาคมๆอยู่ระหว่างเลขห้ากับเลขสอง แล้วตรงนี้นะครับตรงช่องว่างระหว่าง ตรงนี้นะครับตรงผู้กับคอหงส์เนี่ยช่องว่างตรงเนี้ย เขาจะมีเส้นนูนขึ้นมา เส้นนูนขีดขึ้นมา เขาเรียกว่าอะไรเหมือนฝนดาวตก อ่าเหมือนฝนดาวตกผมยกตัวอย่างเป็นเส้นพุ่งลงมาเลยนูนๆ เป็นขีดยาวลงมาระหว่างช่วงนี้นะครับประมาณครึ่งเซนหรือประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณครึ่งเซนหรือถึงหนึ่งเซนได้ จะยาวลงมาตรงระหว่างคอหงนูนแยกชัดเจนเนี่ยสำหรับบล็อกนี้เลยนะบล็อกอื่นไม่มีนะสำหรับบล็อกนี้โดยโดยเฉพาะเลยที่ผมเจอนะครับแล้วจะเป็นอย่างนี้เกือบทุกเหรียญนะครับเท่าที่ผมผ่านมือผมนี่หรือว่าผมมีคนส่งมาจะเสนอให้ผมแต่ผมได้เช่าบ้างไม่ได้เช่าบ้างเนี่ยจะเป็นแบบนี้จะมีสามจุดสำคัญตรงนี้นะครับสำหรับเหรียญที่มีพุ่มหยดน้ำของหนึ่งบาทเรือหงส์ใครที่มีบล็อกตัวนี้อยู่ไปสังเกตได้เลย จะมีจุดไข่ปลาอยู่ด้านล่างเนี่ย แต่อยู่กึ่งกลางระหว่างเลขห้ากับเลขสองนะครับแล้วจะมีเส้นขีดเหมือนเหมือนฝนดาวตก ฟุบตรงนี้ลงมาระหว่างคอหง อันนี้จะมีในบล็อกที่คอหงมีพุ่มหยดน้ำผมเรียกพุ่มหยดน้ำนะแต่ว่าท่านอื่นจะเรียกแบบไหนนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ผมนะจะจะเรียกเป็นลักษณะเหมือนหยดน้ำ อ่าเป็นหยดน้ำลงมานะครับตรงตรงเนี้ยตรงต่อจากจะงอยคอหงตรงเนี้ยลงมา อ่าอันนี้ผมบอกนะตามที่ผมสังเกตนะตามที่ผมเจอนะครับเพื่อนๆ